นอกจากความเคลื่อนไหวของแม่ทัพภาคที่ 2 แล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากรองแม่ทัพภาคที่ 2 ด้วยเหมือนกันลงพื้นที่ไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับจัดเลี้ยงหมูกระทะกว่า 200 ชุดก็เพื่อให้กับทหารแนวหน้าครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากพระและก็ภาคประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยครับ นี่ครับภาพของหมูกระทะคุณผู้ชมหลายชุดเลยนะครับนำไปตั้งไว้บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับมีพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าครับให้กำลังใจและก็แสดงความห่วงใยแก่ทหารที่เสียสละดูแลอธิปไตยของชาติโดยครั้งนี้ได้จัดเลี้ยงหมูกระทะกว่า 200 ชุดครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชน บรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างอบอุ่นแบบนี้เลยนะครับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงการปะทะกันจนถึงหลังการหยุดยิงเนี่ยต่างกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวนี้ก็เป็นการช่วยผ่อนคลายครับทำให้มั่นใจว่าคนแนวหลังเนี่ยยังคงเป็นห่วงคนแนวหน้าส่งกำลังใจมาแบบนี้ก่อนหน้านี้เป็นการ์ดใช่ไหมครับเขียนการ์ดวาดภาพเขียนข้อความต่างๆนี่ล่าสุดเมื่อวานนี้หมูกระทะ200 ชุดส่งให้ถึงแนวชายแดนเลยนะครับเพื่อให้ทหารทุกนายได้อิ่มท้องกัน พลทหารธีรพัฒน์ศรีทูลครับซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานช่องบกเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนมาราวๆ3 เดือนแล้วครับกองทัพก็มีการผลัดเปลี่ยนกำลังพลให้กลับบ้านเป็นระยะก็เลยทำให้ไม่รู้สึกกดดันมากและก็ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มผ่อนคลายลงจึงยังมีกำลังใจดีครับพร้อมฝากถึงครอบครัวว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เครียดบ่ตอนนี้
บ่เครียดครับ
สถานการณ์ ในพื้นที่เป็นจั่งใดแหน่ครับ ตึงเครียดบ่หรือ
บ่ตึงครับบ่ตึง
บ่ตึงเครียด
ครับ
ก็ผ่อนคลายแล้วเนาะ
ผ่อนคลายแล้วครับ
อ๋อแล้วความเป็นอยู่ตรงเรา เป็นจั่งใด
สบายครับ
อึดอัดบ่หรือมีหยังบ่
สบายครับ
สบายดีเนาะ
ครับ
ทางกองทัพก็ดูแลดีแม่นบ่
ดีครับดีครับ
มื้อนี้เป็นจั่งใดครับกับเนื้อย่างมื้อนี้
แซ่บครับ
มีหยังอยากจะฝากบอกถึงพี่น้องที่เขามาดูแลเรามื้อนี้บ่
ฝากขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับในอย่างครับ
นักข่าวถามหลายคำถามเลยนะหันไปอีกทีเอ้าหมูหาย
ก็ถาม น่าถามซะถูกเวลานะคนจะกินนะ <laughs> เพื่อนก็แหมคีบเอาคีบเอาเลย
เพื่อนก็ไม่ได้ปิ้งเผื่อนะเพื่อนก็หิวเหมือนกัน
เออ
นานๆได้กินทีนะคุณผู้ชมสำหรับการสนับสนุนครั้งนี้นะครับก็มาจากหลวงตาสินทรัพย์ครับเป็นประธานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ยังมีภาคประชาชนในพื้นที่ก็ร่วมกันสมทบทุนและก็บริจาคหมูกระทะแบบนี้ด้วยหลังทราบข่าวบอกว่าความตึงเครียดที่ชายแดนเนี่ยก็มีการมอบปัจจัยจำนวน 50,000 บาทด้วยจัดเลี้ยงหมูกระทะ200 กว่าชุดนะครับไปมอบให้กับทหารที่ช่องบกและก็ภูมะเขือด้วยครับ หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยกล่าวบอกว่าการทำครั้งนี้ก็เป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับในพื้นที่นะครับแล้วก็มอบให้กับทหารแนวหน้าซึ่งเป็นสิ่งที่แนวหลังเนี่ยสามารถมอบให้ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทหารที่เสียสละยืนหยัดปกป้องอธิปไตยและก็ความสงบสุขของประเทศชาติต่อไปด้วยครับ